เครื่องปรุงต้านมะเร็งมีอยู่จริง พบกับ สาม ประโยชน์สรรพคุณที่น่าทึ่งจากวาซาบิครับ สมุนไพรพื้นบ้านต้านโรคสวัสดีครับ สำหรับใครที่กำลังมองหาพืชพันธุ์หรือสมุนไพรที่สามารถรับประทานเพื่อป้องกันหรือช่วยต้านมะเร็งแล้วล่ะก็ ขอแนะนำเลยครับว่าวาซาบินั้นถือได้ว่าเป็นตัวช่วยที่ดีอีกอย่างหนึ่ง แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่ามีประโยชน์ทางอ้อมเท่านั้นไม่สามารถช่วยดูแลโดยตรงได้นะครับ เอาแหละอย่ารอช้าครับ ไปรู้จักกันดีกว่าครับว่ามีประโยชน์อะไรกันบ้าง หนึ่ง ในวาซาบิมีสารต่อต้านจุลินทรีย์ที่สูงมากครับ สามารถจัดการปัญหาเรื่องเชื้อโรคต่างๆได้ และลดอาการติดเชื้อได้มากเลยทีเดียว สอง ครับ มีสรรพคุณทางอ้อมในการลดอาการอักเสบของร่างกาย และสามารถช่วยลดการแข็งตัวของเลือดได้ ถ้าหากคุณรับประทานเป็นประจำ สาม ครับ มีประโยชน์ทางอ้อมในการช่วยป้องกันและต่อต้านมะเร็งได้ และสามารถช่วยป้องกันมะเร็งปอด มะเร็งกระเพาะอาหาร มะเร็งลำไส้ หรือจะเป็นทางด้านมะเร็งต่อมลูกหมากก็สามารถช่วยได้นะครับ ฝากกดติดตาม แชร์ ไลค์ Subscribe ด้วยนะ บ๊ายบายครับ